สบายดีพี่น้อง
สวัสดีป่าลุง
พอๆกับซ่องน้องมินนี่คือเก่า
สบายดีพี่น้องสบายดีสุขสุขคน สุหมองสุบอนใช่ไปใส่ลูกไปเสาแท้
ไป
หึ สิเมื่อไปโรงเรียนอะไร คือเก่งที่ ยามมื้อแลงเดี๋ยวเพิ่นมานอนอยู่บ้านปังพี่น้อง มื้อนี้แหละสิเมื่อแต่ดึกปกติเพิ่นก็สิเมื่อประมาณแปดโมงเจ็ดโมงจังซี่นะเนาะ อันนี้สิเมื่อแต่ดึกมื้อนี้ตื่นก็ตื่นแต่ดึกๆตะเว็นยังบ่ได้ขึ้นเลยพี่น้องเอ้ยระวังยุงกัดเด้อลูก สิมาเข้าโรงเรียนบ่ลูกวันหยังมื้อนี้น่ะจะสิเข้าโรงเรียนน่ะ
วันศุกร์
ว้ายวันศุกร์วันจันทร์ลูก
โอ้ยนักเรียนบ่ฮู้จักวันซ้ำ
วันจันทร์ปะ <laughs> ฟังพอสิบอก เมื่อแล้วตั้งใจเรียนเด้อ
หนูเป็นเพียนหนูเป็นเด็กเป็น
ไม่ก็เรียนเขียนเลย เด้อ บ่แม่นเมื่อสิไปลิ้นซื่อๆได้
<laughs> โอ้ยขอย่านอันพี่น้องเอ้ย ย่านหาเอาแต่แรกๆอยู่
เมื่อแล้วก็เรียนเขียนแล้วให้ครูพาเขียนหรือว่า คันแม่ไปส่งก็ให้แม่พาเขียน
เข้ามานี่สะสามปีนี่
สามปียังบ่เป็นหนังสือเลยอ่านได้อ่าน
ปีปีหนึ่งไปอยู่ประมาณ
อ่านได้อยู่แต่ว่าเขียนบ่เป็น
ห้าหกมื้อ
อ่านกอไก่ขอไข่ขอควายงองัวนี่ได้
แบบท้องกับปาก
ท่องกับปากเด้ แต่ว่าบัดเขียนน่ะเขียนบ่ถูกอีร้อยเรียนเขียนเด้อบัดนี้ลูกเด้อ เนี่ย นะ สิมาอยู่บ่มื้อแลง
อ่ะ
ฮะ
มา
เขียนยังบ่เป็น
เจ้าละมายังไม่แรงเลยไปจับมือมันเขียน
เอ้ากระเดียวผู้ใดนี่โว้ย ลูกชายอีแม่นี่บ่
มันเห่าเลย
บัดเฮานะที่หนึ่งเฮาตั้งแต่ตีสามบ่ได้นอนพี่น้องเอ้ย
จนบ่ได้นอน หึนก็หึน
เฮาก็นอนบ่หลับลุกมาเลย จัดการมันนี่เฮาจะไม่เฮาอิหยังโอ้ย
เอาหมา
จะว่าเฮาอันผู้มาบอกนี่บ่จัก
ไปพี่น้อง
เดี๋ยวมา
เนาะ
เดี๋ยวว่ามา
งงงง
ไปพี่น้อง
อ่ะ
พอกันอยู่เด้อบ้านแม่ใหญ่
โดย ไป
พร้อมเดินทาง สวัสดีค่ะ
สวัสดีป่าลุง ไอ้ที่ก็สิไปเด้อตา
บาย ไปเบ้า
ไม่ติงจะไป
ซื้อรองเท้าใหม่แล้วนะคะ ซื้อนะ สี่คู่พี่น้องเอ้ยโพดโพไปเห็นอยู่ใส่ก็อยากได้สิวันนี้ได้ซะ สี่คู่บานี้เขาซื้อมาให้แต่เมืองนะมันใหญ่ก็เลยใส่ตู้ไว้มันใหญ่จังใส่ปะ ก็เลยใส่ได้อยู่สามคู่แต่ว่า ให้ใส่คู่นี้ก่อนมันน้อย
เพื่อนว่าพี่โด้
ใส่มันขาดก่อนมันน้อยตัวนี้ ยางขอกทางเด้อ
ถ้าใส่ตัวนี้มันขาดจะก่อนบะ
อืม ยางขอกทางไหมยังวะ เจ้าหน่อยหลุดเข้ามาเลยเฮ้ย มันย่านตี ไปมือนี่เสียเงินบ่จังหน่อย อย่าเมาทางเด้ออยู่ขอกเด้อ เมื่อไร โอ้ยอย่าไปทางไหนลูก ย่างอยู่ขอกตลอดโลด ยังเนี่ยในทงนะ มีแต่ปุ่มกับมิก ก็ยังอีก ไปบ้านนี้ เมื่อไรเฮ้ย
ส่งลูกไปส่งลูกพาหอบพาหอบอยู่เดียวนี่เฮ้ยดำดำดีนั่นไปเขาโรงเรียนนะบอกเลยบ่
อันนี้เลย
ดำหน่อยน่ะ
หัวจากแล้วเข้าไปอันเจ้าชื่อละบอ
ก็นั่นแหละไปแบบบ่มีไผอยู่สีสว่าง
อยู่ที่สว่างนะ
เออ
พอเพิ่นไปป่ะจ๊ะ <laughs>
บ่มีนะนะอยากโทรถาม <laughs> ไปก่อนห้องหกเมื่อยเลยแต่เช้า
มามือที่สองพี่น้องเอ้ยเพราะว่าวางมือวันจันทร์ มามือก่อนนะในในอันคุณครูว่าวันจันทร์ที่เขาเป็นปกติว่าซั่นก็เลย มาใหม่เนาะ อืม โอ้ยเพื่อคณะโหลดมา นักเรียนมารอกันเลยพี่น้องเอ้ย พี่อีร้อยลงมาพี่ลูก ลงมาพี่ลูก
มาพี่
ย่างก่อนก่อนอีร้อยนะ ไปย่างแล้ว
มาไม่ตายหมด
ไปยัง เร็วเร็ว ย่างเร็ว
ใครมัน กูว่ามึงหันไปน้อง
ย่างอ้ายตากันมา
มาแล้วไอ้ต้าก็ได้ บ่ได้ล่อแร่เลยแม่เอามานี่
อยู่ท่าเดียวนี่นะ
เด้งางอยู่นั่น เฮ้ย จะได้เข่าอยู่บ่คู่อันหลอกดาว
หึ <laughs>
นี่นี่นี่หวาย
ไปยังเลย
พ่อสิพ่อถามครูดาว
เออกูบ้านอันนั้นหลอกดาว
เอาไปดงเด้ขึ้นมาบ่ได้
<laughs> มา
สวัสดีพี่น้อง
ไปยังเลย จิบ่มาเฮวติ
จากนั้นสิโทรถามครูดาวว่าเขา
ไปยังลูกยังยังไว้ เออในครูหลอกดาวพี่น้อง <laughs> บ้านเพิ่นหลอกดาวมาบ่ได้
เอาไปดมดอกไม้เพิ่นไว้ออกให้เขา
อืม มามื้อก่อนแล้วก็จดชื่อแล้วก็เมื่อ สงสัยสีมาแต่ในครูอนุบาลพี่น้องเอ้ย มาอยู่
ได้ข่าวคือเก่าพี่น้อง
ห้องอันนั้นใหญ่เด้
สบายดีป่าลุง
โอ้ย
ครูดาว ครูดาวสิมาสอน
อืม
อุ้ย ไอแล้ว
เด็กน้อยเต้นยางพี่น้อง
เอาประตูเปิดลูกมา
โอ้ โอ้
ดึงไปครับไปหัว
ห้องใหญ่นะห้องปหนึ่งถึงปสามน่ะใส่ใส่ผ้าถุงเนาะแต่ว่าห้องอนุบาลน่ะ ใส่กระโปรงคือหนูน้อยนะพี่น้อง บางคนก็ เข้าห้องฮอดอันปหนึ่งปสองปสามก็ใส่กระโปรงก็ได้เนาะแล้วแต่ แล้วแต่ผู้อยากใส่ น้องเผือกมานำอีกแล้ว ในคู่พี่น้องเอ้ยบัดนี้ คุณครูจะมาจะคนเนาะบัดนี้
มัวคือหัวผมกินวันนี้
ยางทางลูก พามาหงาเด้อกระโปรงเจ้าเด้อ โอ้ มานำอันนี้ก็ ครูผู้หญิงดอกสิมาสอนนะกันเลยพี่น้องเอ้ย ถอดถอดเกิบอีได้เข้าห้องนะ ห้องอนุบาลยังใส่กุญแจยังบ่ทันเปิด ยังไว้ลูกยังไว้ ให้ใส่ตานะ ไปข้างในปู เร็วเร็วเร็วถอดเกิบ อืม ไปยัง อันน่ะเออทินน่ะผู้ เร็วๆลูก ผมไปนั่งเล่นน้ำน้ำน้ำเออแหลมถ่ายไว้ แหลมเอ้ยเออเอาน้องนี่ น่ะมาพี่มินเขาอะ <laughs> ทินเอาน้องนี่ทิน นั่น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  ผู้นั่งน้ำเออแหลมผู้ ห้องยังเฮ้ยนี่นะ ห้องยังเฮ้ย ห้องนี้แหละห้องยัง เออห้องหนึ่งมีสองอัน มีสองชั้นชั้นปหนึ่งกับปสอง เออน้องเผือกก็มานำ ขอสิเล่นอยู่นอก อยู่มาแล้วเจ้า อืมไปได้เอาเอาร้านใหม่เลยพู
ไปเฮ้ย นั่งอยู่เด้ออย่าดื้อได้ลูกเด้อ มาโตหาสั่งแล้วตำรวจนั่ง
ปสามบ่เนี่ย
ไปอยู่นะ ตาใหญ่ๆแห่งกับบุรีนี่
โอ้ยนักเลงเนาะ พูด
แม่น้อง
ทรงผม
หัวโรงเรียนไปทางไหน
เขาถูก
พากันอยู่น้องมิ้นเลยโอ้ย
อันนี้อันที่แต่งพี่น้อง โอ้ยทรงผมพี่น้องทรงผมมาเบิ่ง <laughs> บอกมามึงเอ้ย อ่าเป็นตาสิขาทับหัวเล็กน้อยแท้ <laughs> ตัวเล็กน้อย อืมข่าวห้อง อนุบาลค่ะ
ฮะ ในกูดาวบ่ หมก จากแล้วหมกยังแล้วบ่
เฮ้ย
ห้อย มื้ออื่นผู้แล้วจะเที่ยวมาเขาเอาไปโนนชมพูแปรผากบักออดแอ
เฮาน่ะสิได้ขึ้นเมื่อแหละพี่น้องเอ้ยบัดนี้ อืม สิให้หนูน้อยเมื่อกับน้องเดือนเนาะ สิพากหนูน้อยไว้นำแม่น้องเดือนแล้วก็น้องเดือนเนาะสิสุเพิ่นสิเมื่อนำกัน ให้ขี่รถเมื่อนำแม่น้องเดือนบัดนี้ เด้คุณครูเพิ่น มาฮอดนี่ก็สิได้อำลาพระจากแล้วพี่น้องอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขสุคนพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อสบายดี